สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อุตีนะคะ มาพร้อมกับ พี่สาวค่ะ
ชื่อโอค่ะ
ก็มาตัดชุดนะคะ ชุดไทย เพราะว่าหลานสาวจะแต่งงาน ปีหน้าค่ะ อยู่อาศัยอยู่ที่อเมริกาค่ะ ก็ ดีใจที่ได้ชุดนะคะ เพราะว่าเป็นวันสำคัญของหลานสาว แล้วคุณแม่เขาก็ดีใจค่ะ เราคิดว่าคุณปลาเขาก็จะส่งชุดไปให้ทีหลังนะคะ ค่ะ
คือกำหนดการส่งก็คือปลายเดือนมิถุนายน 2568 นะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงก็คือว่าเป็นชุดของคุณพ่อนะครับจากแขนสั้นก็คือเปลี่ยนเป็นแขนยาวให้นะครับ
แขนยาวค่ะค่ะแล้วก็
โดยที่มีซับใน
จ้ะ
นะครับผมแล้วก็สีเสื้อของคุณพ่อเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับชุดของคุณแม่
จ้ะ ค่ะค่ะ
นะครับ
ใช่
ค่ะ
คราวนี้ว่าในเรื่องของจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นเสื้อตัวชุดเสื้อไทยพระราชนิยมนะครับคือตัวปาเองเนี่ยจะราคาสูงกว่านี้แต่ปาคิดไม่คิดคุณแม่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คิดเป็นขวัญและกำลังใจกันนะครับก็คือว่ายินดีที่จะเปลี่ยนให้คุณพ่อฟรีนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะจะได้ไปบอก
ครับผมส่วนเรื่อง ครับส่วนเรื่องสีผ้าการ calibrate สีเนี่ยนะครับของผ้าไหมเนี่ยปาจะดูใกล้เคียงกับชุดเดิมของคุณแม่ให้มากที่สุดนะครับผมแล้วก็
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แต่ขออนุญาตนิดนึงกลัวสีมันจะคลิกไม่ตรงนิดนึงนะครับแต่จะพยายามให้ตรงมากที่สุดนะครับอาจจะมีบิดเพี้ยนประมาณ 20-30% นะครับส่วนเรื่องของลายปักนะครับคุณแม่ลายปักเนี่ยคือจะออกแบบตามคุณแม่เลยจะเป็นคลิกสีตามที่คุณแม่เลือกไว้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะไม่มีผิดเพี้ยนจะไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะ
ส่วนไซส์ของคุณแม่โอเองเนี่ยครับที่ปาวัดวันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายละก็คือจะมีการขยายตัวรวมนะครับที่คุณแม่ชื่นชอบหมดละมีการเอาแขนยาวนะครับตามบอกเลยทุกอย่างเลยนะครับส่วนลายผ้าก็คือตั้งตามจุดต่างๆที่เรากำหนดไว้ทั้งหมดนะครับผมอันนี้คือของ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ฝั่งของคุณแม่โอนะครับผมครับ
ค่ะ สีถ้าจะเอาสีนะอย่าถ้าไม่เหมือนเป๊ะก็ขอให้ อย่าเอาสีดำไปกว่านั้นนะ
ครับได้ครับโอเคได้เลยอย่างนี้ปาได้ทำการบ้านจะพยายามเอาสีนะครับคุณแม่นะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ จ้าจ้า
คือข้อหนึ่งแล้วนะครับส่วนของคุณพี่นะครับผมก็คือว่าจะมีไซส์ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย happy หมดเลยนะครับแต่มีลายผ้านะครับที่เราจะออกแบบใหม่กันนะครับจะเป็นลายตรงนะครับตรงนั้นเนี่ยจะมีการเน้นลายผ้าที่ออกเป็นสีขาวกับชมพูนะครับที่มีอยู่ในตัวลายผ้าทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระยะทางของลายคือเท่าเดิมที่เราคุยกันวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ไซส์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่สีผ้าอย่างที่ป้าบอกว่าอาจจะมีการ calibrate เหมือนกันคืออยู่ที่ประมาณ 10-20% แต่ส่วนใหญ่จะพยายามหาให้ตรงลูกค้ามากที่สุดนะครับผมแล้วก็กำหนดการส่งชุดนะครับปาเนี่ยจะทำเรื่องส่งไปให้ในวันที่ปลายเดือนมิถุนายน
ได้ค่ะ
นะครับผมแล้วก็เราอาจจะมีการติดต่อประสานงานคือประสานงานที่ปากคนเดียวได้เลยนะครับเพราะว่าเกรงใจคุณส้มด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วก็เรามีแลกไลน์กันแล้วนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
ตอนที่ไปส่งปุ๊บเนี่ยนะครับปาก็จะส่งตามทุกอย่างเลยนะครับส่วนใหญ่ที่ส่งมาไม่เคยเกิดปัญหานะครับที่แคลิฟอร์เนียฉะนั้นปุ๊บเนี่ยเวลาส่งไปปุ๊บเนี่ย ปาก็รบกวนคุณแม่รับตามที่อยู่ที่แจ้งปานะครับเดี๋ยวเราจะมีที่อยู่แลกกันนะครับว่าส่งที่ไหน
ค่ะค่ะ
แล้วก็พร้อมชื่อที่ถูกต้องเลยนะครับคุณแม่เพราะว่าอันนี้จะไม่มี
ค่ะ
บิดเพี้ยนละนะครับผมคือตรงตามนี้ทั้งหมดคุณแม่ทั้งสองโอเคไหมครับพี่โอ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคค่ะโอ
โอเคนะครับ
โอเคค่ะ
เคค่ะ
happy นะครับ
<laughs>
ใช่อันนี้ปาต้องขอขอบคุณคุณส้มด้วยเพราะว่าจริงๆน้องไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัทฟินาเล่แม้แต่บาทเดียวอันนี้คือบอกตรงๆเลยแล้วปาก็แบบสงสารน้องมากๆเลยนะครับแล้วก็อันนี้ปาก็ยินดีที่จะดูแลคุณพี่สองคนนะครับคือจะทำให้ดีที่สุดตามที่ชอบเลยนะครับไลน์ก็ตามที่กำหนดมานะครับพี่
<laughs> ค่ะ จ้ะ จ้ะ ค่ะขอบใจจ้ะ จ้ะขอบใจจ้ะ
ได้ครับผมโอเค เรียบร้อยครับขอบคุณ
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณนะคะ
อุตีนะคะมาพร้อมกับ
ครับ
พี่สาวค่ะ
ชื่อโอค่ะ
ก็มาตัดชุดนะคะชุดไทยเพราะว่าหลานสาวจะแต่งงาน ปีหน้าค่ะอยู่อาศัยอยู่ที่อเมริกาค่ะ ก็ ดีใจที่ได้ชุดนะคะเพราะว่าเป็นวันสำคัญของหลานสาว แล้วคุณแม่เขาก็ดีใจค่ะ เราคิดว่าคุณปลาเขาก็จะส่งชุดไปให้ทีหลังนะคะ ค่ะ
คือกำหนดการส่งก็คือปลายเดือนมิถุนายน 2568 นะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงก็คือว่าเป็นชุดของคุณพ่อนะครับจากแขนสั้นก็คือเปลี่ยนเป็นแขนยาวให้นะครับ
แขนยาวค่ะค่ะแล้วก็
โดยที่มีซับใน
จ้ะจ้ะ
นะครับผมแล้วก็สีเสื้อของคุณพ่อเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับชุดของคุณแม่
ค่ะค่ะ
นะครับ
ใช่
ค่ะ
คราวนี้ว่าในเรื่องของจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นเสื้อตัวชุดเสื้อไทยพระราชนิยมนะครับคือตัวปาเองเนี่ยจะราคาสูงกว่านี้แต่ปาคิดไม่คิดคุณแม่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คิดเป็นขวัญและกำลังใจกันนะครับก็คือว่ายินดีที่จะเปลี่ยนให้คุณพ่อฟรีนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะได้ไปบอก
ครับผมส่วนเรื่อง ครับส่วนเรื่องสีผ้าการ calibrate สีเนี่ยนะครับของผ้าไหมเนี่ยปาจะดูใกล้เคียงกับชุดเดิมของคุณแม่ให้มากที่สุดนะครับผมแล้วก็
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แต่ขออนุญาตนิดนึงกลัวสีมันจะคลิกไม่ตรงนิดนึงนะครับแต่จะพยายามให้ตรงมากที่สุดนะครับอาจจะมีบิดเพี้ยนประมาณ 20-30% นะครับส่วนเรื่องของลายปักนะครับคุณแม่ลายปักเนี่ยคือจะออกแบบตามคุณแม่เลยจะเป็นคลิกสีตามที่คุณแม่เลือกไว้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะไม่มีผิดเพี้ยนจะไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะ
ส่วนไซส์ของคุณแม่โอเองเนี่ยครับที่ปาวัดวันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายละก็คือจะมีการขยายตัวรวมนะครับที่คุณแม่ชื่นชอบหมดละมีการเอาแขนยาวนะครับตามบอกเลยทุกอย่างเลยนะครับส่วนลายผ้าก็คือตั้งตามจุดต่างๆที่เรากำหนดไว้ทั้งหมดนะครับผมอันนี้คือของ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ฝั่งของคุณแม่โอนะครับผมครับ
ค่ะ สีถ้าจะเอาสีนะอย่าถ้าไม่เหมือนเป๊ะก็ขอให้ อย่าเอาสีดำไปกว่านั้นนะ
ครับได้ครับโอเคได้เลยอย่างนี้ปาได้ทำการบ้านจะพยายามเอาสีนะครับคุณแม่นะครับ
อ่าฮะ จ้าจ้า
คือข้อหนึ่งแล้วนะครับส่วนของคุณพี่นะครับผมก็คือว่าจะมีไซส์ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย happy หมดเลยนะครับแต่มีลายผ้านะครับที่เราจะออกแบบใหม่กันนะครับจะเป็นลายตรงนะครับตรงนั้นเนี่ยจะมีการเน้นลายผ้าที่ออกเป็นสีขาวกับชมพูนะครับที่มีอยู่ในตัวลายผ้าทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระยะทางของลายคือเท่าเดิมที่เราคุยกันวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ไซส์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่สีผ้าอย่างที่ป้าบอกว่าอาจจะมีการ calibrate เหมือนกันคืออยู่ที่ประมาณ10ถึง20%แต่ส่วนใหญ่จะพยายามหาให้ตรงลูกค้ามากที่สุดนะครับผมแล้วก็กำหนดการส่งชุดนะครับปาเนี่ยจะทำเรื่องส่งไปให้ในวันที่ปลายเดือนมิถุนายนนะครับผมแล้วก็เราอาจจะมีการติดต่อประสานงานคือประสานงานที่ปาคนเดียวได้เลยนะครับเพราะว่าเกรงใจคุณ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ส้มด้วยนะครับผมแล้วก็เรามีแลกไลน์กันแล้วนะครับผมแล้วก็
ได้ค่ะ
ค่ะ
ตอนที่ไปส่งปุ๊บเนี่ยนะครับปาก็จะส่งตามทุกอย่างเลยนะครับส่วนใหญ่ที่ส่งมาไม่เคยเกิดปัญหานะครับที่แคลิฟอร์เนียฉะนั้นปุ๊บเนี่ยเวลาส่งไปปุ๊บเนี่ย ปาก็รบกวนคุณแม่รับตามที่อยู่ที่แจ้งปานะครับเดี๋ยวเราจะมีที่อยู่แลกกันนะครับว่าส่งที่ไหน
ค่ะค่ะ
แล้วก็พร้อมชื่อที่ถูกต้องเลยนะครับคุณแม่เพราะว่าอันนี้จะไม่มี
ค่ะ
บิดเพี้ยนละนะครับผมคือตรงตามนี้ทั้งหมดคุณแม่ทั้งสองโอเคไหมครับพี่โอ
ใช่ค่ะ โอเค
โอ
โอเคค่ะโอ
ค่ะโอเคค่ะ
เคนะครับ happy นะครับ
เคค่ะ
<laughs>
ใช่อันนี้ปาต้องขอขอบคุณคุณส้มด้วยเพราะว่าจริงๆน้องไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัทฟินาเล่แม้แต่บาทเดียวอันนี้คือบอกตรงๆเลยแล้วปาก็แบบสงสารน้องมากๆเลยนะครับแล้วก็อันนี้ปาก็ยินดีที่จะดูแลคุณพี่สองคนนะครับคือจะทำให้ดีที่สุดตามที่ชอบเลยนะครับลายก็ตามที่กำหนดมานะครับพี่
ค่ะ จ้ะ จ้ะ ค่ะขอบใจจ้ะ จ้ะขอบใจจ้ะ
ได้ครับผมโอเค เรียบร้อยครับขอบคุณ
จ้ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับครับผมครับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอุตีนะคะมาพร้อมกับ พี่สาวค่ะ
ชื่อโอค่ะ
ก็มาตัดชุดนะคะชุดไทยเพราะว่าหลานสาวจะแต่งงาน ปีหน้าค่ะอยู่อาศัยอยู่ที่อเมริกาค่ะ ก็ ดีใจที่ได้ชุดนะคะเพราะว่าเป็นวันสำคัญของหลานสาว แล้วคุณแม่เขาก็ดีใจค่ะ แล้วคิดว่าคุณปลาเขาก็จะส่งชุดไปให้ทีหลังนะคะ ค่ะ
คือกำหนดการส่งก็คือปลายเดือนมิถุนายน 2568 นะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงก็คือว่าเป็นชุดของคุณพ่อนะครับจากแขนสั้นก็คือเปลี่ยนเป็นแขนยาวให้นะครับ
แขนยาวค่ะค่ะแล้วก็
โดยที่มีซับใน
จ้ะจ้ะ
นะครับผมแล้วก็สีเสื้อของคุณพ่อเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับชุดของคุณแม่
ค่ะค่ะ
นะครับ
ใช่
ค่ะ
คราวนี้ว่าในเรื่องของจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นเสื้อตัวชุดเสื้อไทยพระราชนิยมนะครับคือตัวปาเองเนี่ยจะราคาสูงกว่านี้แต่ปาคิดไม่คิดคุณแม่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คิดเป็นขวัญและกำลังใจกันนะครับก็คือว่ายินดีที่จะเปลี่ยนให้คุณพ่อฟรีนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะไม่ได้ไปบอก
ครับผมส่วนเรื่อง ครับส่วนเรื่องสีผ้าการ calibrate สีเนี่ยนะครับของผ้าไหมเนี่ยปาจะดูใกล้เคียงกับชุดเดิมของคุณแม่ให้มากที่สุดนะครับผมแล้วก็ แต่ขออนุญาตนิดนึงกลัวสีมันจะคลิกไม่ตรงนิดนึงนะครับแต่จะพยายามให้ตรงมากที่สุดนะครับอาจจะมีบิดเพี้ยนประมาณ 20-30%นะครับส่วนเรื่องของลายปักนะครับคุณแม่ลายปักเนี่ยคือจะออกแบบตามคุณแม่เลยจะเป็นคลิกสีตามที่คุณแม่เลือกไว้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะไม่มีผิดเพี้ยนจะไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะ
ส่วนไซส์ของคุณแม่โอเองเนี่ยครับที่ปาวัดวันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายละก็คือจะมีการขยายตัวรวมนะครับที่คุณแม่ชื่นชอบหมดละมีการเอาแขนยาวนะครับตามบอกเลยทุกอย่างเลยนะครับส่วนลายผ้าก็คือตั้งตามจุดต่างๆที่เรากำหนดไว้ทั้งหมดนะครับผมอันนี้คือของ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ฝั่งของคุณแม่โอนะครับผมครับ
ค่ะ สีถ้าจะเอาสีนะอย่าถ้าไม่เหมือนเป๊ะก็ขอให้ อย่าเอาสีดำไปกว่านั้นนะ
ครับได้ครับโอเคได้เลยอย่างนี้ปาได้ทำการบ้านจะพยายามเอาสีนะครับคุณแม่นะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ จ้าจ้า
คือข้อหนึ่งแล้วนะครับส่วนของคุณพี่นะครับผมก็คือว่าจะมีไซส์ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย happy หมดเลยนะครับแต่มีลายผ้านะครับที่เราจะออกแบบใหม่กันนะครับจะเป็นลายตรงนะครับตรงนั้นเนี่ยจะมีการเน้นลายผ้าที่ออกเป็นสีขาวกับชมพูนะครับที่มีอยู่ในตัวลายผ้าทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะค่ะ ใช่ ค่ะ
ระยะทางของลายคือเท่าเดิมที่เราคุยกันวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ไซส์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่สีผ้าอย่างที่พี่ปาบอกว่าอาจจะมีการ calibrate เหมือนกันคืออยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 20%แต่ส่วนใหญ่จะพยายามหาให้ตรงลูกค้ามากที่สุดนะครับผมแล้วก็กำหนดการส่งชุดนะครับปาเนี่ยจะทำเรื่องส่งไปให้ในวันที่ปลายเดือนมิถุนายนนะครับผมแล้วก็เราอาจจะมีการติดต่อประสานงานคือประสานงานที่ปาคนเดียวได้เลยนะครับเพราะว่าเกรงใจ
ได้ค่ะ
ค่ะ
คุณส้มด้วยนะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ครับผมแล้วก็เรามีแลกไลน์กันแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนที่ไปส่งปุ๊บเนี่ยนะครับปาก็จะส่งตามทุกอย่างเลยนะครับส่วนใหญ่ที่ส่งมาไม่เคยเกิดปัญหานะครับที่แคลิฟอร์เนียฉะนั้นปุ๊บเนี่ยเวลาส่งไปปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ปาก็รบกวนคุณแม่รับตามที่อยู่ที่แจ้งปานะครับเดี๋ยวเราจะมีที่อยู่แลกกันนะครับว่าส่งที่ไหน
ค่ะค่ะ
แล้วก็พร้อมชื่อที่ถูกต้องเลยนะครับคุณแม่เพราะว่าอันนี้จะไม่มี
ค่ะ
บิดเพี้ยนละนะครับผมคือตรงตามนี้ทั้งหมดคุณแม่ทั้งสองโอเคไหมครับพี่โอ
ใช่ค่ะ โอเค
โอ
โอเค
ค่ะ
เคนะครับ
ค่ะโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
happy นะครับ
<laughs>
ใช่อันนี้ปาต้องขอขอบคุณคุณส้มด้วยเพราะว่าจริงๆน้องไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัทฟินาเล่แม้แต่บาทเดียวอันนี้คือบอกตรงๆเลยแล้วปาก็แบบสงสารน้องมากๆเลยนะครับแล้วก็อันนี้ปาก็ยินดีที่จะดูแลคุณพี่สองคนนะครับคือจะทำให้ดีที่สุดตามที่ชอบเลยนะครับลายก็ตามที่กำหนดมานะครับพี่
<laughs> ค่ะ จ้ะ จ้ะ ค่ะขอบใจจ้ะ จ้ะขอบใจจ้ะ
ได้ครับผมโอเค เรียบร้อยครับขอบพระคุณ
จ้ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับครับผมครับครับ